สวัสดีทุกคนด้วยนะคะพบกับช่อง BOKEH TV นะคะ วันนี้นะคะโบเก้นะคะก็จะ เล่าเรื่องราวของโบเก้มาให้ฟังนะคะโบเก้นะคะ วันนี้นะคะอากาศก็จะร้อนจัดเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตบอกนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามช่องบ่าวเกษตรด้วยนะคะ ตอนนี้ได้ถึง100,000แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะโบเก้ก็จะมาเล่ากันเลยนะคะ โบเก้นะคะอยู่ในบ้านแล้วก็แบบว่า ร้อนมากก็เลยวันนี้ก็เลยเปิดแอร์ก็เลยทำทุกอย่างแบบปกติโบเก้นะคะ ก็ดู iPad นะคะใครๆก็กินข้าวค่ะ <laughs> แล้วก็ดู iPad กินข้าว แล้วก็ เล่นคอมพิวเตอร์ แล้วก็จัดรถบ้าน แล้วก็ ทำทุกอย่างที่เป็นส่วนตัวของโบเก้ก็อยู่ถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะโบเก้อยู่ห้องนอนห้องนอนนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ได้อยู่ตรงไหนนะคะ อยู่แต่ห้องนอนก็คือที่นอนของอามิมี่เองนะคะ หนูไม่ได้ไปโรงเรียนเลยน่าจะเปิดประมาณมิถุนานะคะ จะเปิด วันมิถุนาแต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะคะทุกคน
แล้วตอนนี้หนูอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ใกล้จะขึ้นป.2 แล้วค่ะ
ใกล้ขึ้นป.2แล้วครับ
ค่ะ
เพื่อนมีกี่คนในห้อง
25
25คนคิดถึงใครคิดถึงเพื่อนไหม
คิดถึง
เหรอ แล้วคุณพ่อรู้ข่าวมา
ว่า
ว่าคุณครูประจำชั้นหนู ได้ทิ้งเด็กๆไปแล้วลองเล่าให้ฟังที่คนนั้นคือใครคะ
ครูรุ้ง
ครูรุ้งอ่ะลองเล่าให้ฟังที่คุณครูรุ้งเนี่ยสอนวิชาอะไรแล้วก็เป็นคนยังไงบ้างน่ารักนิสัยดีรักเด็กไหมอะไรเงี้ยรักหนูไหมเงี้ยหนูรักคุณครูหรือเปล่าลองเล่าให้ฟังสิ
หนูรักคุณครู
เอาลองเล่าให้ฟังที่ครูรุ้งเป็นยังไง
หนูรักคุณครูทุกคนแล้วก็คุณครูรุ้งนะคะ แบบว่าเป็นคุณครูประจำชั้นเป็นผู้หญิง
อืม
<laughs> แล้วก็คุณครูรุ้ง เป็นคนสอนวิชาคณิต
อืม
ชั้นป.1 แล้วก็ป.ก็มีหลายป.อยู่นะคะไม่รู้ค่ะ
อืม แล้วคุณครูรุ้งดุไหม
<laughs> ก็เคยดุนะคะถ้าเด็กดื้อ
เหรอเคยดุโบเก้ไหม
ไม่ได้
แสดงว่าโบเก้น่ารักมั้งคุณครูก็เลยไม่ดุหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้
น่าจะเด็กดีคุณ
น่าจะเด็กดีมีน่าจะด้วยนะเพื่อนๆ
ฮะ
<laughs> เอาฝากอะไรถึงคุณครูรุ้งอวยพรให้คุณครูรุ้ง
ให้คุณครู
หันมา
ประสบความสำเร็จนะคะ
คุณครูรุ้งไปสอบบรรจุได้ใช่ไหมลูก
ถ้าขึ้นป.2 ไปอยู่กับครูจุ๊บจิ๊บเลย
หรอ อือหืออือหืออยากเปิดเทอมหรือยัง คิดถึงเพื่อนๆไหม
คิดถึงแต่ยังไม่ได้เปิดยังไม่อยากเปิดเทอมเพราะว่าช่วงโควิดเยอะอยู่
หรอ
ช่วงโควิดระบาดค่ะ
ครับผมคุยสัพเพเหระกับน้อง BOKEH TV นะครับเพื่อนๆวันนี้ครับพอดี
ค่ะ
คุณพ่อได้กล้องตัวใหม่มาครับคุณพ่อก็เห่อเป็นเรื่องปกติถ้าคุณพ่อซื้ออุปกรณ์กล้องถ่ายรูปอะไรมานะเพื่อนๆบอกได้เลยว่า
อุ้ยขออภัย
คนแรกที่คุณพ่อจะถ่ายก็คือคนนี้แหละ ก็ไม่รู้ทำไมค่ะซื้อกล้องมาแพงๆก็คนแรกที่จะถ่ายคือคนนั้นแหละหันมาสิใครอ่ะ ฮะ
เก่งค่ะอย่าลืม
หันมา
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง BOKEH TV ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องพ่อนั่นก็คือช่องบ่าวเกษตรด้วยนะคะ ช่องบ่าวเกษตร
เอาได้เปิดอะไรให้เพื่อนๆดู
นะคะ ช่องบ่าวเกษตรได้
กดที่ช่องสิกดที่ช่องดิ
100,000 แล
เล้อดีใจไหมคะ
ว ยอดวิวรวมนะคะ13 ล้าน
เหรอเอาทำไมเด็กหญิงนภัสกรไม่กดติดตามเหรอคะสีแดงยังไม่กดเลยนะ เอ๊สงสัยช่องใหม่ลืมเลยนะโอ้คุณพ่อขอบคุณมากคุณพ่อได้คนติดตามเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วครับเดี๋ยวเราก็
มันแต่นั้นหนูกดติดตามทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่อันนั้นคือ BOKEH TV ไงอันนี้เด็กหญิงนภัสกรยังไม่ได้กดไง
อ๋อ ไม่ได้กดติดตามคนอื่นนี่ไหม
ใช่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 ครับผม
เข้าใจแล้ว แล้วก็อ้าวเพื่อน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 อย่าลืมช่องนี้สิคะ
น้องช่องไหน
โบ เก้ทีวี
อ๋อช่องนี้แหละครับกดสิกดที่ช่องสิ
ผู้ติดตาม139
จึ๊บ
คนแล้วนะคะ
เลอไวมากเลยนะครับผม
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโบเก้ทีวีนะคะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วช่องบอกเกษตรด้วยนะ บาย